ครับ อยู่กับโชคไทยเจริญทรัพย์นะครับ เมื่อนี้พามาเบิ่งพี่น้อง มาดูแมคโครคูโบต้านะครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิขายนี่นะครับ เพิ่นว่าสิขาย ราคาเพิ่นตั้งไว้ 75,000 ครับ เพิ่นตั้งราคาไว้ 75,000 เลยครับ นี่โชคไทยเพิ่นว่าสิขายนี่นะครับ ตั้งไว้ราคา 75,000 ต่อรองได้เหมือนเดิมครับพี่น้อง ต่อรองได้เหมือนเดิม ให้เอฟซีเพิ่นสนใจเนาะครับ อยากได้เอาไปใช้งานเนาะครับ ไปใช้งาน ก่นคลองน้ำหรือว่าเอาไปใช้งานก็โอเคครับ ผมว่ารุ่นนี้ ไปง่ายมาง่ายครับ ผมว่ารุ่นนี้ แมคโครคูโบต้าครับ 40 คูโบต้า 40 เดี๋ยวพาย่างอ้อมรถซะก่อนเนาะครับ นี่ฮะ เอฟซีเพิ่นอยากได้เนาะครับ เอาไปใช้งาน หรือว่าไผมองหาอยากได้แบบแมคโครน้อยครับ 40 นี่พี่น้อง ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานได้ปกติเลย อยากได้แมคโครใหญ่เพิ่นก็ขายคือกันนะครับ โชคไทยเพิ่นว่า อยากได้แมคโครใหญ่หรือว่าอยากได้แมคโครน้อยเพิ่นก็ขายคือกันนะครับ แมคโครใหญ่เพิ่นตั้งไว้ 165,000 บาทเด้อครับ ถ้าอยากได้แมคโครใหญ่กับแมคโครน้อย แมคโครน้อยเพิ่นฮ้องราคาไว้ 75,000 ครับ นี่ฮะ เอฟซีเพิ่นสนใจเนาะครับ อยากได้เอาไปใช้งาน ไปใช้งานก่นคลองก็โอเคแล้วผมว่ารุ่นนี้ เดี๋ยวให้โชคไทยเพิ่นมาลองครับ มาลองการทำงานเพิ่นว่าความคล่องตัวสิปานใดบ่ นี่พี่น้องมาเบิ่งกันแบบนี้ครับ โอ้ บาดเดียวติดตึมเลยครับ โอ้ย สุดจัดครับ ขับโดยโชคไทยเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ แฮงดีแท้วะ เอาไปก่นคลองน้ำเนาะครับ เอาไปแบบ ไปก่นคลองน้ำรับจ้างก็โอเคครับผมว่า ราคา 75,000 ครับ ต่อรองได้ครับ นี่ครับ เอฟซีเพิ่นสนใจอยากได้เอาไปใช้งานเนาะครับ เบอร์โทรก็ 0810617359 เลยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เบอร์โทร 0810617359 ครับ ติดต่อโชคไทยเจริญทรัพย์โดยตรงเลยนะครับ หากสนใจอยากได้แมคโครนะครับ เอาไปใช้งาน นี่แบบว่า FC เพิ่นมองหาอยากได้เอาไปก้นคว้างน้ำหรือว่าเอาไปเฮ็ดงานก็โอเคครับรุ่นนี้ ไปง่ายมาง่ายครับ เอาไปพร้อมใช้งานได้ปกติครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ ในการครับเบิ่งคนขับเพิ่นก็รอเรือเลยครับพี่น้องจัดนี่โชคชัยเจริญทรัพย์เลยนี่ โอ้ได้การครับพี่น้อง นี่ฮะอยากมาเบิ่งรถที่บ้านโนนเสาขวัญนะครับ IFC เพิ่นอยากมาเบิ่งรถที่บ้านโนนเสาขวัญ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ FC เพิ่นอยากมาเบิ่งรถที่บ้านโนนเสาขวัญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ มาเบิ่งรถได้ครับ มาเบิ่งรถมาลองเบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง มาลองขับเบิ่งมาลองเบิ่งก็โอเคครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ มาลองขับเบิ่งลองเบิ่งก็ได้ครับ นี่ให้ FC เพิ่นอยากได้ไปใช้งานเนาะครับ หรือว่า FC เพิ่นมองหา อยากเอาไปใช้งาน นี่พี่น้องให้ FC เพิ่นสนใจนะครับอยากได้แมคโครไปใช้งานครับ ให้ FC เพิ่นอยากได้แมคโครไปใช้งาน นี่พี่น้องเดี๋ยวว่า FC เพิ่นมองหาอยากได้แมคโครหน่อยครับไปใช้งานเนาะครับ จะติดต่อเข้ามาได้ครับติดต่อเข้ามาได้เลย นี่พี่น้องติดต่อเข้ามาได้เลย นี่อยากได้แมคโครใหญ่เพิ่นก็ขายครับ สุขใครว่าอยากได้แมคโครใหญ่ก็ขายเพิ่นตั้งราคาไว้165,000 บาทเด้อครับ แมคโครน้อยเพิ่นห้องไว้75,000เด้อครับ ให้ FC เพิ่นอยากได้เนาะครับโอ้โหได้การในผมว่ารุ่นนี้ เบิ่งครับ FC เพิ่นอยากได้เอาไปใช้งาน หรือว่ามองหาแบบแมคโครน้อยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับ พาย่างอ้อมรถสะก่อนจักหน่อยนะครับ แมคโครคูโบต้า 40 แรง ฟังเสียงเครื่องครับพี่น้อง เบิ่งเสียงเครื่องครับ อย่างให้ FC เพิ่นสนใจนะครับ อยากได้แมคโครราคาพอฟังครับ หรือว่าราคาบ่แพงครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับ 0810617359 ครับพี่น้อง โชคอุทัย เจริญทรัพย์เด้อครับ อยู่ที่บ้านโนนเสาขัน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮาเด้อครับ ฝากกดไลค์นี่นะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ หรือติดตามยูทูบให้หน่อยนะครับ